สี่สัญญาณที่ทำให้คุณรู้ว่าคุณต้องดูแลตัวเองเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
เห็นคนอื่นที่อายุเท่ากัน
อืม
แล้วมึงรู้สึกว่ากูเอชมาก
กระที่มันเคยน่ารัก มันเริ่มไม่ค่อยน่ารักแล้ว
จากประสบการณ์ตรงของ professional hair color
พวกเรา โอ้ my god ไม่ได้แล้วร่างกายกูไม่ได้แล้ว
เออ นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่พอ
นักกายภาพบอกว่าคุณยิปช่วยไปป่าวประกาศหน่อยเถอะ
อ่ะ
ไหนเล่าสิ อ่ะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ วันนี้นะคะเราจะมาคุยถึงสี่สัญญาณที่ทำให้คุณรู้ว่าคุณต้องดูแลตัวเองเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไม่มีคำว่าพรุ่งนี้
เดี๋ยวนี้
ไม่มี
ไม่ได้แล้วเออ
เหตุเกิดมาจากเพื่อนของเรา
ฮะ
ใครนะ
แสดงญาณต่างๆวะ
เฮ้ยทำไมทำมาที่กูอะ
มึงว่าไหม กูเนี่ยไม่มีสัญญาณเลยแต่เช็คสุขภาพทีไรกูเหี้ยมาก
ส่วนกูคือคนที่เวลาไป health check yearly คือสุขภาพดีเลิศแต่ทำไมสัญญาณมันแบบทวงทักเต็มไปหมด
สุขภาพดีมากค่ะ
สัสัญญาณยิบเป็นเหมือนการ์ตูนอนิเมะอะ
เลย ปุ๊ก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 
ยิ้มยิ้มมึงเล่าให้เขาฟังหน่อยสิว่าตอนนี้มึงมีสัญญาณอะไรบ้างอีกนะ
เออ มึงจะเอาทางร่างกายหรือทางจิต
กูว่าแม่งเอฟเฟกต์หมด กูว่า mental แม่งมีส่วนสำคัญมากกับ body เว้ย
เอออ่ะ
จริง อันนี้ที่ชัดเจนมากๆ ก็คือการนอนหลับที่รู้ตัวเลยค่ะว่าไม่มีคุณภาพอย่างมากเป็นการนอนหลับชั้นเลว
อ่ะ
เข้านอนทุ่มหนึ่งอะตื่นตีสองอะ
วันนี้ยังดีเข้าสามทุ่มตื่นห้าทุ่มแล้วก็ไม่หลับอีกเลยเป็นอย่างนี้
อืม พอการนอนไม่ดีมันก็จะเอฟเฟกต์การกินก็คือกินไม่ค่อยลง แล้วก็พอกินไม่ลงสารอาหารก็น่าจะไม่พอ ก็เริ่มเป็นอ่อง
เป็นอ้อง
เออเป็น
เริ่มเป็นแบบ
เวลาคุยด้วยจะรู้เลย
ออง
อะ
มึง
เออจำไม่
อะไรนะ
เป็นอ้อง
ได้
แบบช้าเป็นแบบเมื่อกี้มึงว่าอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่
อืมอ่ะอ่ะอ่ะมาเข้าสัญญาณจริงๆกันนะคะงั้นเรา
อืม โอเค
โอเค
มาเริ่มจาก
ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ คือผิวหน้าค่ะ
ค่ะ
กูว่าสัญญาณที่เห็นได้ชัดเลยคือแต่งหน้าไม่ติด
โอ้
อ่ะเป็นไปได้เป็น
เนาะ
เออจริงจริง
ไปได้เป็นไปได้เริ่มรู้สึกว่าแต่งหน้าไม่ติด
เออ
ต่อมาเราอยากให้ทุกคนเริ่มสังเกตตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มมีริ้วรอยที่เยอะขึ้น กูเป็นหนึ่งในคนที่สังเกตตัวเอง อย่างเช่นกูอะออกแดดเยอะใช่ปะกูจะรู้สึกว่าจุดนี้แม่งเข้มขึ้น แปลว่ามึงต้องทำอะไรแล้วนะ การที่คุณเริ่มเป็นฝ้า พวกนี้มันคือจุดที่มึงจะแก้ไม่ได้แล้ว มันมาแล้วมันไม่เซฮัลโหลแล้วมันไปไง
ฝ้าเนี่ยวงมันจะกว้างกว่ากระเพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องเริ่มดูกับสามคือใต้ตาเหนื่อยล้า
ใช่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะสังเกตง่ายๆยังไงว่าฉันควรจะหันกลับมาดูแลตัวเองแล้วนะ คือ once ที่มึงเห็นคนอื่นที่อายุเท่ากัน
อืม
อืม
แล้วมึงรู้สึกว่ากูเอชมาก
กูขอแนะนำเพราะว่ากูมีรุ่นน้องทำงานเหนื่อยๆอ่ะก็บอกว่าขี้เกียจทาครีมกลายเป็นทาแค่น้ำตบแล้วนอนเลยคือกูอยากให้ทุกคนใส่ใจจริงๆกับการทาครีมเว้ยอย่าให้มันแห้งกรังหรือเวลากระที่มันเข้มขึ้นหรืออะไรอ่ะรีบไปหาหมอได้เพราะว่ามันมีตัวยาที่ฉีดที่เหมือนละลายฝ้ามันมีตัวฉีดฝ้านะถ้ามึงเป็นเล็กๆน้อยๆอ่ะไปที่ไว้ใจได้แบบเออมันแก้ได้
อืม หรือช่วยใช่ มันแก้ได้มันแก้ได้
ฉันมีประสบการณ์ตรงค่ะ ก็คือจริตจักร้านส่วนตัวก็เป็นคนชอบกระมาตั้งแต่เด็กบวกกับชอบทะเลอยู่แล้วกูก็ไปเลยจ้า
เออ ใส่ทะเล
ฉันเป็น beach person ฉันไม่สนใจหรอกกันแดดไม่ต้องทา เพราะว่าถ้าทาเดี๋ยวไงเดี๋ยวแบบ
เดี๋ยวกลับไม่ขึ้น
เดี๋ยวแม่งไม่แทนไปไปมามานะคะ
แทน
พอสามสิบอะมันโชว์หมดกระที่มันเคยน่ารัก มันเริ่มไม่ค่อยน่ารักแล้ว คือตอนแรกอะมันจะอยู่แค่ข้างบนอย่าง
ลุกลาม
แล้วน่ารักดี
นี้เลย น่ารักน่ารักอยู่ดีๆแบบไอ้เหี้ยแม่งขยายอาณาเขตเว้ย
น่ารัก
มันลงมาคืออีกนิดนึงแม่งถึงคางกูแล้ว
ว่าในเรื่องของกระคือแดดทำให้เกิดกระได้แต่สองอายุนะคะ
เออ ค่ะ
จริงๆมันมีหลายวิธีที่เอากระออกได้ที่บางคนทั้งกลัวและยังไม่แน่ใจส่วนตัวกูลองแล้ว และการทำเสร็จอะไม่ได้แปลว่ามันจะหายไปเลย เพราะว่าอายุมัน produce เม็ดสีอีกแล้วแต่คนเลยว่าจะทำไหมดูแลตัวเองได้ดีไหม
ด้วย
after จริงไหม
จริงจริง
อันนี้คือเราทำอะไรนะ
อันนี้ไปทำพีโก
กูทำพิโก้มา
ออกพิโก้สัญญาณแรกที่คุณควรจะดูแลตัวเองคือหน้า
้
ถ้าคุณรู้สึกว่าหน้าคุณเริ่มมีอะไรเปลี่ยนแปลงคุณควรจะเริ่มดูแลตัวเองนะคะ
อืม
สิ่งที่ควรทำนะคะก็คือล้างหน้าให้สะอาด
ค่ะ
moisture ให้หน้าไม่แห้งกึดนะคะ กันแดดค่ะ
สำคัญมาก
จริง โอเคสัญญาณที่สอง
สองที่คุณรู้สึกว่ามันจะเอากลับมาไม่ได้จริงๆคือผม
คือผมมึงค่ะ
ผมจ้า
จากประสบการณ์ตรงของ professional hair color
พวกเรา
คุณเนคะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็คือ แน่นอนมันแห้งกรอบเริ่มหวีไม่ไปเลยต้องใช้หวีดีๆจริงๆแล้วมันจะมีสัญญาณที่สุดจริงๆก็คือผมมึงไม่ยาวสักที
อืม ผมกูไง
อ่า
แต่ตอนนี้ผมกูยาวแล้วน
เฮ้ยผมมึง
มึง
ะ
ผมมันยาวแล้วนะมีช่วงหนึ่งยังไงก็ไม่ยาวนะ
ผมกูยาวแล้วนะไม่ยาว ปกติถ้าเกิดว่าเราเชื่อว่าทุกคนที่ทำผมสีจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นก็คือมันแห้งแล้วมันรู้สึกเหมือนเป็นไม้กวาดอยู่ตรงนี้ สิ่งที่มึงต้องทำวิธีเดียวคือมึงต้องตัด ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังเริ่มรู้สึกว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่วงการทำสีผม หรือดัดยืดทุกอย่างที่ใช้เคมี
เคมี
คุณต้องกลับมาดูแลผมขั้นสุด กูเป็นคนหนึ่งที่อีฟชอบแบบอ๋อกูหมักอ๋อกูไม่หมักกูขี้เกียจ
ปายเป็นคนขี้เกียจในการ
ขี้เกียจ
จริง
ทำทรีทเมนต์มาก
มาก
นึกออกปะผมเราอะมันจะมีเคราตินซึ่งจริงๆแล้วอะมันมีกรดโปรตีนในการเสริมสร้างทั้งเส้นผมให้มันเชื่อมกันแต่พอวันมึงยืดมึงดัดมึงทำสีโครงสร้างอันนั้นน่ะมันแตกสลาย
อืม มันค่อยๆเปราะอะไร
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดกูขอเลยเว้ยให้มึงทำทรีทเมนต์ผม
และวันนี้นะคะเรามีทรีทเมนท์ที่ดีมากๆกูลองแล้วแม้ว่ากูจะเป็นคนที่ขี้เกียจขนาดเนี้ยกูก็ลอง
กูอยากจะบอกว่า Skin Syrup เป็นแบรนด์ไทยปะ
เป็นแบรนด์
ใช่เป็นแบรนด์
เป็นแบรนด์
ไทย
ไทย
ไทยที่กูจับตาจ้องมานานแล้วอียิปต์นี่คือใช้ตั้งแต่แบบครีมอาบน้ำเพราะว่ามันเอาไปใช้ที่ออสคือกลิ่นแม่งเหมือน
เออ
feel Philosophy อะ feel แบบแพงๆอะ
หอมม
ใช
เอ่
ากๆ
เขา
อ
นะคะ
เป็นแบรนด์ไทยที่ทำได้คุณภาพดี แล้วก็ branding looking อะไรทุกอย่างดี
มึง
ตอน
มาก
branding looking กูไม่รู้เลยว่ามาจากไหนกูนึกว่ามันซื้อในออสรู้ปะ
ตอนนี้นะคะ Skin Syrup
กูนึกว่ามันซื้อที่เมลเบิร์น
เขามีตัวใหม่ออกมา
Pure Strength Hair Bonding Kit
วิธีการใช้นะคือเราสระด้วยอันนี้ก่อน Restore Shampoo
มัน feel แชมพูปรับสมดุลเว้ยก็เป็น
เออ
ไซรัป
สายแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นไม่มีสารเคมี
ใช่เขาเป็นวีแกนเธอ
วีแกนเคราตินนะคะ
ใช่ค่ะ จุดเด่นของแบรนด์นี้คือเขาเน้นสมุนไพรไทยผสมสมุนไพรจีน
จีน มีมากกว่าสิบชนิดทั้งในแชมพูและใน
ใช่
conditioner นะคะหน้าตาเขา
อ่ะมาดูตัว kit ของเขาว่ามันใช้ยังไงเราจะ demon ให้ดูนะคะ
เขาจะเปิดแบบนี้นะคะแล้วคือข้างในก็จะเป็นน้ำ
น้ำมันจะไม่ได้เยอะอันเนี้ยคือ
ก็จะเป็นน้ำใส
ตัว bonding
น้ำใสตัว bonding เลยนะ
อืม แล้วเวลาเราใช้นะ เราก็จะเอาน้อง conditioner ตัวนี้นะคะ
conditioner แบบนี้ ใส่ลงไปประมาณครึ่งถ้วยแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่ามึงผมเยอะมึงใส่ลงไปเลยจ้า อ่ะหลังจากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากัน
คน
พอเราสระผมเสร็จใช่ไหมกูอะบีบให้หมาดแล้วกูก็เอาใส่ตั้งแต่ตรงกลางลงมา
เว้นตรงเว้นตรงข้างบนไว้นะ
จนถึงปลายนะ แล้วก็ขยี้นวดไปนวดไป แล้วหมักไว้ สามสิบ นาที หลังจากนั้นคือพอล้างออกนิ่มแบบ
อืม
มึงหมักสามสิบนาทีเลยเหรอ
นิ่มงงอีปายทำ
อืมกูหนัก สามสิบ นาที เพราะว่ากูอยากผมยาวเพราะฉะนั้นคือถ้าบอกว่าใครที่รู้สึกว่าผมมึงเสียสัสๆมึงทำเลยทุกครั้งหลังอาบน้ำทำได้
อีปายอยากลองจริง
มึงกูแนะนำเวลามึงเข้าร้านทำผมแล้วยิ่งผมทำสีอย่างกูอ่ะกูจะได้ยินตลอดเลยว่าทำ
เลย
เหมือนกันทำ bonding ไหม
bonding ก่อนทำสีนะครีมส่วนใหญ่ที่เป็น bonding อ่ะชอบแข็งแต่อี skin serum เนี่ยแม่งแบบ
ใช่
ไม่แข
แม่งนิ่ม
ลื่น็มาก
ง
เออ
มึงกูอยากให้ดูแบบปลายผมกูนี่กูเพิ่งกัดมาอีกครั้งนะ
ไม่เสีย
มันยังมีน้ำหนักอยู่เลย
มันมีน้ำหนักมึง
สำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้ว่าการ bonding ผมคืออะไรนะคะ พวกทำฟอกบ่อยๆอ่ะ เขาจะต้อง bonding กันเป็นประจำ เพราะไม่งั้นนะผมมึงจะขาด การ bonding มันคือภาษาไทยเขาจะเรียกว่าเชื่อมแกน ให้พันธะผมอ่ะ มันไม่พรุน มันไม่แตก มันไม่แบบเออสลายออกจากกันนะ
สิ่งหนึ่งที่เราชอบนั้นคือใน conditioner ของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยมีสารพวกแบบพาราเบนหรือซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้มันไม่อุดตันบนหนังศีรษะด้วย
อืม แล้วกูรู้สึกว่าการพกพาแบบเนี้ยแม่งสะดวกมากจริงๆมันเอาใจคนทำสีเลยอ่ะอันนี้คือพอ
เอาไปเที่ยวเนาะแต่ส่วนใหญ่มึงก็ขโมยของเพื่อนใช้ไม่ใช่หรอ
อ่ะก็ถูก
ตอนนี้มันมีขายใน Sephora แล้วนะ เข้าไปดูกันได้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวลงช่องทางเอาไว้ให้นะคะ ติ้งติ้งติ้ง
ต่อมาข้อที่สาม
สาม
รูปร่างค่ะ
ไปแล้วไปรับไม่กลับมา
พวกมึงมีเกณฑ์ว่าขึ้นกี่โลแล้วจะต้องเป็นทรายเลย
อ่ะ ของพี่ปายก่อน
คือสำหรับกูวันเนี้ยตื่นเช้ามาแล้วมันขึ้นประมาณโลครึ่งถึงสองโล กูจะแบบโอ้ my god ไม่ได้แล้วร่างกายกูไม่ได้แล้ว
เออ กูเช่นกันประมาณสอง
กูเป็นคนไม่ชั่งน้ำหนัก เพราะฉะนั้นกูจะไม่มีเกณฑ์ตัวเลข กูจะมีเหมือนกางเกงยีนตัวนี้ที่ใส่ประจำบ่อยๆ ถ้าเกิดว่าคับผิดปกติ อันเนี้ยต้องทำอะไรสักอย่างละ
ต้องทำอะไรสักอย่าง
แต่ตอนนี้ยิปเปลี่ยนเป็น reverse แล้วนะเช็คจากไหนรู้ปะ
ดูจากไหน
หัวตัวเองหัวใหญ่หรือยัง
โอ๊ย
จริงๆมันจะเดินมาแล้วมันก็จะแบบทำอะไรวะหัวกูใหญ่กับตัวไหมมันจะถามกูอย่างเงี้ยเรื่อย
จำได้ที่มันมีช่วงหนึ่ง
มันมีช่วงหนึ่ง
ที่มึงต้องพยายามบีบ
มันผอมมาก
ๆมันช่วงนี้แหละ
แล้วมันดูไม่ healthy แล้วเวลาถ่ายรูปอ่ะ มันเป็นคนหัวโตแล้วตัวลีบ
แต่ก็ต้องใช้แอป
คุยคนอื่นใช้แอปดึงเอวอีฟใช้แอปดึง
ดึงหัว
บีบหัวให้เล็ก
หัวบีบ
ลง
ลง
หัว
ให้สมดุลกับตัว
เออหลายคนอะมันชอบมีคำว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเมื่อวานเราก็กินน้อยไปแล้วหรือมันจะมีเพื่อนประเภทที่ว่ามึงยังไม่อ้วนหรอกกินเถอะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของบุคคลนั้นๆ
ของตัวเอง
อ่ะถูกต้องเห็นด้วย
ด้วยอย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าเพื่อนเรา
คนเนี้ยเป็นคนดูแลตัวเอง
นางสาว เอ ชอบหุ่นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าเขาแบบดูผิดไปจากมาตรฐานที่เขาชอบ เราเตือนเขาได้ เราไม่ได้เหมารวมว่าทุกคนจะต้องหุ่นดี ต้องลดน้ำหนักถึงจะเรียกว่าเป็นคนดูแลตัวเอง เพราะมันก็มีจริงๆคนที่รู้สึกก็ฉันรู้สึก
อืม
feel free กับการที่ฉันจะหุ่นแบบเจ้าเนื้อหน่อย อันนั้นก็คือเรื่องของเขา
ล่าสุดเว้ยกูไปตีกอล์ฟแล้วกูก็เจอคนทักว่าแบบเอวเท่านี้กินข้าวบ้างไหมแล้วกูรู้สึกจึกขึ้นมาเพราะช่วงเนี้ยกูรู้สึกว่ากูน้ำหนักลงก็เลยเหมือนพูดกับเขาว่าโทษนะคะสอง พันยี่สิบสาม แล้วอะมันไม่มีใครเขามาพูดเรื่องรูปร่างกันแล้วอะค่ะ ตอนนั้นคือกูโกรธจริง เพราะกูรู้สึกว่ามันเป็นรูปร่างกู มึงไม่ต้องมาติใดๆในรูปร่าง
เออไม่
เออ
กูด้วย
ต้องผอมหรือ
เออ
ซ้ำถามว่าในวันที่เรามาพูดตอนเนี้ยเรามองว่าหลายคนอะลืมและรู้สึกว่าไม่เป็นไรค่อยพรุ่งนี้
ไม่ต้อง อืม
แต่สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นมึงเป็นเบาหวาน
อืม
มึงกลายเป็น overweight แล้วมันถึงจุดที่มันลดไม่ได้ แล้วมึงก็ don't give a shit
เพราะฉะนั้นน่ะเราสนับสนุนให้มึงแดกได้เว้ยแต่ว่ามึงก็ชดใช้เหมือนกูทุกครั้งที่ไปทริปอะกูจะแดกแบบน่าเกลียดน่า
อืม
แดกยับอ่ะ <laughs> มันวิ่งมัน
กลัว แต่กูกลับมาแล้วคือกูเดินเนาะ กู
เออใช่
วิ่ง
เดินกูพิ
มันจะไปวิ่ง
เออ
ลาทิส
ไม่ว่าจะยังไงรูปร่างยังไง อย่างน้อยหนึ่ง คุณต้องรู้ตัวเองนะคะ ว่าเนี่ยเป็นเวอร์ชันในแบบที่คุณชอบไหมคุณยัง
ค่ะ
healthy อยู่ไหมดูแลตั้งแต่วันนี้อย่าให้มันสายเกินไปนะคะ
อืม
ครับ
ข้อสุดท้ายนะคะ คือเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณอ่อนแอผิดปกติ
นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่พอตื่นมาแล้วก็ไม่ fresh ข้อสามตื่นมาทีไรปวดหัวทุกทีปวดหัวตอนเช้าต้องศึกษาดูลึก
รู้สึกไม่สดชื่น เช่นสมมุติว่าบางครั้งเราเดินขึ้นบันไดเราไม่เหนื่อยแต่ทำไมอยู่ดีๆวันนี้เราเหนื่อยจัง
ๆอืม
เหนื่อยหอบ เหนื่อยถึงขั้นไหน ลองสังเกตตัวเองนะคะ เพราะว่าพวกเนี้ยมันเป็นสายทั้งหมดของที่มันจะโชว์ว่าเรากำลังอ่อนแอลงหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าบางคนเพื่อนอะไปเช็คก็คืออาจจะมีไทรอยด์อ่อนๆซึ่งถ้ากินยาทันก็จะดีบางคนน้ำในหูไม่เท่ากันหรือไม่อ่อนมีหินปูนในหูหลุด
อืม
อ่า
มันใกล้เคียงกันมากนะคะ
ที่เราเคยเป็นนะ ช่วงที่ร่างกายเราวีคภูมิตก คือเราจะเป็นเริมขึ้นมาในคอ
การนอนเนี่ยจริงๆแล้วอยาก track ว่าเรานอนดีไม่ดีอ่ะบางที smart watch อ่ะไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็มีบอกเนาะแต่ก็ไม่อยากให้ทุกคน
อืม
serious มากเขาก็จะมี trick อยู่ว่านอนยังไงให้ดีก็คือหนึ่งลองนั่งสมาธิก่อน
มีวันที่กูนอนไม่หลับสิ่งที่กูทำคือกูเปิด YouTube เสียงที่ทำให้ช่วยนอนหลับแล้วแม่งดี
อ๋อ
เออ sound sleep meditation to sleep
เออ meditation ค่ะ
เออ
หรือ even การ prepare ห้องนอนให้เป็นห้องนอนจริงๆ
ปิดทีวีไม่ปิดปิด
ปิดทุกอย่าง
เออแสงรบกวน
ทุกอย่างแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าดีคือการนอนตาม sleep cycle ลองไปหาข้อมูลดู มันจะทำให้ช่วยได้เยอะมาก เรื่องสุดท้ายขอฝากไว้อย่างที่พี่ยิปเป็นปัญหาคือเรื่องของ posture
อ่ะ
อ่าใช่เรื่องที่หลายคนมองข้ามแล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนเลยนะคะคือเราอ่ะเป็นหลังคดใช่ไหมก็เลยได้มีโอกาสไปหานักกายภาพบ่อยๆแล้วก็เลยเรียนรู้ว่าโห
อ่ะพี่ยิปเล่า
อืม
ปัจจุบันเนี้ยคนไข้เขาอะเยอะมากเลยแล้วคนไข้ส่วนใหญ่อะเริ่มตั้งแต่วัยรุ่นปัญหาหลักๆเลยนะคะที่คนไปหาเขาเยอะมากๆนะก็คือข้อหนึ่งเลย
ใช่
Office Syndrome แต่ว่าเดี๋ยวนี้เด็กอะเป็นเยอะมากเพราะว่าเด็กเล่นมือถือ
เพราะว่าเล่นมือถือเช่น
คนที่เป็นพวกนี้อีกประเภทหนึ่งคือคนที่ทำหน้าอกนะ
สมมติว่าเราใส่น้ำหนักลงไปตรงนี้ใช่ไหมมันจะถ่วงลงตาม
แรงแรงโน้มถ่วง
แรงโน้มถ่วงโลกสิ่งที่จะตามมาอย่างแรกเลยคือไหล่ของเราอะจะงุ้มอย่างเข้าขออนุญาตหันอันนี้ให้ดู
อืม
อันนี้ไหล่เราก็งุ้มนะจริงๆแล้วที่ถูกต้องมันต้องเป็นแบบต้อง
อืม ใช่
อืม
เปิดแล้วก็คอตรงอย่างนี้แต่ว่าเนี่ยถ่วงตึ๊บเล่นมือถือมึงเห็นป่าว่าเป็นอย่างนี้ทันทีเลย
ใช่ใช่ต้องเปิด
เออ
อืม
แล้วคอก็จะแบบไหนไหน
จริง
คอก็จะยืด
อะไร
เนี่ยแค่แค่กูคุยอยู่อะกูฟังมึงยังนั่งอย่างนี้เลยอะ
อันนี้คอแหงน
สิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นคือมึงจะปวดหัวมากๆโดยที่มึงจะกินยาก็ยังไม่หาย
เฮ้ยกูปวดหัวหรือมาจากคอแหงน
ใช่มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะกูเป็น
มีสิทธิ์เพราะว่าพ่อกูมีปัญหาตรงคอซึ่งเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากกว่าหลังคดที่กูเป็นตรงเอวอีกเพราะว่าตรงคออะค่ะทุกคนเซนซิทีฟมาก
อืมกัน เออใช่ ผู้หญิงที่นั่งไขว่ห้างด้วยใช่ไหมพี่อีฟก็จะมีปัญหา
เออกับอีกอันนึงที่ทำให้คนเป็นหลังคดอ่ะก็คือการนั่งไขว่ห้างนั่นเองนะคะแย่ มากๆนะคะนักกายภาพบอกว่าคุณยิปช่วยไปป่าวประกาศหน่อยเถอะว่าผู้หญิงเข้าใจนะว่านั่งไขว่ห้างแล้วสวยแต่ก่อให้เกิดความผิดรูปได้ง่ายมาก
อ่ะ posture ที่ผิดอ่า
แล้วมึงนั่งไก่ห้างบ่อยเหรอ
อ่ะ
ทุกครั้งที่กูลืมตัวกูต้องเอาออกทันที
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารู้ว่าเรากำลังเจ็บตรงส่วนไหน ถ้าปรึกษาหมอ ถ้าปรับเปลี่ยน posture อะไรได้ก็ทำนะคะ
อย่าให้ถึงขั้นที่มันเจ็บปวดร้ายแรงเลยนะคะเพราะว่านอกจากความเจ็บแล้วนะคะสิ่งที่คุณจะต้องเจอคือคุณจะต้องเสียเงินเยอะมากๆในการรักษาค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้พวกเราทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็พยายามสังเกตตัวเองให้ดีนะคะดูแลรักษาสุขภาพใครที่มีปัญหาอะไรแบบนี้แล้วคอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังบ้างด้วย
ใช่ เออ หรือว่าแก้ปัญหายังไงได้เราจะไปอ่าน
หรือใครเป็นอะไรร้ายแรงแล้วแบบเฮ้ยอยากเตือนกันและกันเนอะเพราะว่าไหนเล่าซิเป็น community อยู่แล้วแชร์กัน
แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากด้วยนะคะ Skin Syrup นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากผมเสียนะคะ เราลองแล้วมันดีมาก
ฝากจริงๆ
ชอบมากอันเนี้ย
กูเห็นทุกคนที่ทำสีผมว่าหนูทำสีผมตามพี่เนยแล้วค่ะกูเครียดทุกทีเพราะกูอยากจะบอกว่ามึงกำลังจะต้องห้ามขี้เกียจและดูแลตัวเอง
น้อง เออเออ
บายใกล้ห้าแสนแล้วนะเจอกันซูนแซนด์วิช
แฟนมี ตื่นเต้น
กด sub เร็วกด sub เร็ว